อ่ะโอเค หายหายสวัสดีทุกคนนะคะ พอดีจริงๆแล้วแขมกดอัดตั้งแต่ตอนเลือกตัวละครแล้วค่ะ แต่ว่าพระมารดาโทรมานะคะ ก็เลยต้องไปรับสายก่อน แล้วก็เข้าเกมมาแล้วค่อยกดอัด เพราะฉะนั้นเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นอยู่ในเกมแล้ว อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้จะมาเล่น Novaria นะคะ ตัวสำหรับคนตาเหล่อย่างดิฉันนะคะ ซึ่ง skill นั้นก็จะเป็นประมาณเหมือน เอลสูอะค่ะ แต่เป็นเอลสูเวอร์ชั่นบินได้นะคะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว
A kind of
คือแบบไปไม่ถูกเลยแก คือรีบมาก แล้วก็อันนี้มาลงแรงนะคะ แล้วก็มาทิวด้ามาทำอะไรตรงนี้คะ อย่างที่เห็นนะคะ ทีมตรงข้ามไม่ค่อยมีตัวล้วงนะคะ มีแค่เดียลอตตัวเดียว แต่ว่านางมีเซเลน่ากับมาทิวด้าค่ะ สงสัยเอามาวิ่งตามฉันหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ ตาเหล่ <laughs> เล่นตัวนี้นะ ดิฉันแบบว่ายอมรับเลยว่า เป็นคนตาเหล่อะค่ะ แบบมันเล็งยากอะเนี่ย มันแบบโอ้เนี่ยแล้วพอไม่เห็นตัวละครอะ ฉันก็ไม่รู้จะยิงตรงไหนอะ นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตาแรกนะคะ คือก่อนหน้านี้แขมเคยเล่น Novaria มาแล้วนะคะ เอาไปลงแรงเนี่ยแหละ ก็ เป็น mage ที่ โอเค เป็น mage ที่เก็บเงินซื้อนะคะ ตัวแรกๆเลย ถัดจากอีฟมั้ง เพราะว่าฉันชอบมากค่ะ มัน เล่นสนุกดีเนี่ย โอ้ย เนี่ย มันเอาเซเลน่ามาเคาน์เตอร์ฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แบบ คือหนึ่งคือชอบที่แบบว่าถ้าสองมันทะลุกำแพงได้นะคะ แล้วก็ชอบที่แบบตอนเล็งเราสามารถเคลื่อนที่ไปด้วยได้ เนี่ย แล้วมันจะเร็วมากเลยอะไรเงี้ย ฉันตาเหล่ไหม ป้าบ โอ้ย ไม่เหล่เว้ยรอบนี้ ไปไหน เฮ้ย แปะ โอเค นะคะ ก็ สำหรับบรรดาเมน Novaria ที่กำลังดูอยู่ตรงนี้นะคะ ฉันขอบอกออกตัวไว้ก่อนว่าฉันเป็นคนตาเหล่มากๆตั้งแต่สมัยเล่นเอลสูใน ROV แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกำหมัดกัน โอเค กำหมัดได้แต่อย่าต่อยแล้วกันนะ <laughs> ช่วยใจดีกับฉันหน่อยนะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยฉันจะยิงโดนสักกี่ตัวเนาะ
Stargazing is not written in Eruditio.
โอเค เนี่ย มาทำอะไรกันตรงกลางเยอะแยะค่ะ กลัวมาก แล้ว Novaria เนี่ย ตั้งแต่เล่นมาคือแขกรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่กินมานามากเลย อุ้ยโดนด้วย เอ้ย กลัว กลัว กลัวกระสือ เนี่ย ต้นเกมเนี่ยคือรู้สึกว่าเล่นลำบากมาก เพราะว่าฉันเนี่ย มีท่าสองฉันก็จะ อุ้ย อุ้ย มันจะตายตอนนั้นเสียดาย เดี๋ยวไอ้นี่ก็จะมา ตอนแรกจะไปยิงอีตัวข้างบนซะหน่อย ชื่ออะไรนะ บูโน่เหรอ เฮ้ย อัดนะ แกแบบคือฉันตาเหล่อะ <laughs> โอ้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้เมนโนวาเรียเริ่มกำหมัดแล้ว <laughs>
I'll reach every burning star.
ดู คลิปนี้ก็ดูกันเอาฮาเอาเพลินนะคะ มาดูกันว่าแบบแบบคนไม่ชอบโนวาเรียกำลังฝึกเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มาฝึกในแรงค์นะงงมาก แล้วก็สาเหตุที่แขมชอบตัวนี้มากเนี่ยเป็นเพราะว่า ulti ค่ะนี่ ulti เนี่ยมัน slow นะคะ แล้วก็เปิด map ด้วยนี่ฉันมายิงใกล้ๆเลยฉันไม่อยู่ไกลค่ะ เพราะว่ากลัวไม่โดน คือ ulti เนี่ยเปิด map ดีมาก ฉันรู้สึกว่าต่อให้ฉันไม่มีประโยชน์ขนาดไหนอ่ะ ulti ฉันก็มีประโยชน์นึกออกปะแบบเปิด map ให้เพื่อน แล้วก็ slow ให้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าฉันใช้ท่า2โดน แต่ว่าแบบมันก็จะเป็นประมาณแบบ ประมาณเนี้ยนะคะ <laughs> กลุ้มใจกับตัวเองว่ะ มาตั้งใจเล่นดีกว่า นี่เนี่ย อุ๊ย เสียดาย เมื่อกี้ถ้าไปทางซ้ายอีกนิดนึง โอ้โห กระสือมา ถ้าไปทางซ้ายอีกนิดเดียวนะ ได้เลยอะ แน่ ใครอยู่ตรงนี้จ๊ะ ปะ เฮ้ย โดนด้วย โอเค ซึ่งแขมรู้นะคะว่าถ้าเกิดว่าสุดระยะเนี่ยมันจะไกลใช่ไหม แต่ว่าคือฉันเป็นคนยิงไม่โดนไง เพราะฉะนั้นฉันก็จะแบบไม่ค่อยยิงแบบสุดระยะสักเท่าไหร่ โอ้ย กระสือนี่ปาไม่หยุดเลย อยู่ตรงไหนวะ
The stars lit up a path for me
เปี้ยง ไปสัก ไกล
and dimmed my own light.
ฉันต้องไปบนหรือไปล่างแล้วต้องไปช่วยหน่อย มันยังอยู่แถวนี้ปะ พุ่มไม้หรือเปล่า ลองยิงดิ เปี้ยง ไม่อยู่ โอเค เราไปช่วยบนดีกว่านะคะ แล้วมีอันตี อ่ะ เดี๋ยวไปสโลว์ให้เพื่อนก่อน แล้วก็ไปจ้า โอ้ เต็มเลย โห ยิงโดนแต่โดนหมาค่ะ ไม่ใช่คน ต้องได้สักคนแล้วป้ายืนกันขนาดเนี้ย
The paths of life are not in the stars, but beneath
ป้าบ อุ๊ยมาทิวด้า มาทิวด้าอันติ จะเอามิยาดิ อุ๊ย ติดฉันพอดี <laughs> ยิงป้าบ แรงเหมือนกัน แรงเหมือนกัน แต่มานาจะหมดแล้ว ชิบหาย ยิงเพลินไปหน่อย โอ้โห ตาเหล่อะไรขนาดนี้วะ มานาหมดแล้ววะแก เพื่อน เพื่อนมานาหมดแล้ว ขอโทษ นี่เนี่ย โอ้โห ไม่ถึง ไม่ให้กราบค่ะ อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ แป๊บนึง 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 ขอ มันต้องอยู่แถวเนี้ย ป้าบ <laughs> อัดหน้า <laughs> อุ๊ย มาทิวด้ามาเอาอะไรอ่ะ อันตีเหรอ นี่เขาป้อมฉันมาเลย แน่จริงหล่อนมา มา เข้ามา นี่ เออ เออ <laughs> นี่กดวาร์ปใส่ด้วย ว้าย toxic ค่ะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ไปกลับบ้านดีกว่า กลัวแล้ว แล้วก็แบบ เห็นฉันยิงไม่โดนอย่างเงี้ยฉันก็ 3-0 แก ก็ไม่อยากจะบอกว่าตาแรกที่ฉันเล่นเนี่ย แล้วนึงนะตรงนี้มีไฟ เตา ว้ายพี่คะ อุ้ย อย่างน้อยเราได้เต่าไปหนีตายก่อนไม่อยู่แล้ว หนูเข้าใกล้ฉันจ้ากลัวมาก ก็คือ ตาแรกที่ฉันเล่น Novaria นะคะ ฉันก็ได้คิวเยอะเหมือนกันค่ะแล้วฉันก็ตายน้อยซึ่งแน่นอนว่าคิวนั้นฉันไม่ได้จากการยิงไกลเลยค่ะฉันยิงอัดหน้าตลอดนะคะแบบ นี่ขนาดอัดหน้ากูยังยิงไม่โดนเลยเนี่ยแต่ได้คิวเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย 4-0 แล้วเนี่ย ขนาดอัดหน้ามันยังไม่โดนเลยดู 5-0 แล้ว
Stars never saw you.
คือ 5 คิวนี่ ฉันไม่ได้จากการยิงเลยแก <laughs> คือเล่น Novaria ฉันจะเป็นประมาณเนี้ย ซึ่ง คือมันก็สนุกดีอะแบบ late game อะฉันรู้สึกว่าฉันยิงได้ถี่ขึ้นมันไม่ต้องใช้ mana เยอะเหมือนตอนต้นเกมอะค่ะก็คือ พอ late game แล้วเนี่ยฉันก็มีหน้าที่อยู่ข้างหลังแล้วก็ยิงทำ damage ทำ slow ให้เพื่อนแค่เนี้ย ที่เหลือก็ ไปบวกบูกันเอาเองนะคะ อีกระสือนี่ยิงไม่หยุดเลยเดี๋ยวนี้เรียกเซเลน่าว่ากระสือนะคะ
Are not in the stars, but beneath our feet.
ข้อเสียของการเล่น Novaria คือถ้าแบบเพื่อนเราไม่มีตัวเข้าไม่มีตัวบวกอะไรเงี้ยฉันจะยิงระยะไกล แม่งเพิ่งเห็นว่ามันเดินไปตอนยิงไปแล้ว คือถ้าไม่มีเพื่อนบวกกันก่อนแล้วแบบฉันจะ แจมไฟอะไรอย่างเงี้ยฉันจะแจมยากมากอุ๊ย อีนั่นจะตายแล้วเสียดาย แต่ข้างล่างเขาก็บวกกันอยู่อะ ไม่ถึงถ้าถึงตายนะน่ะ คือเมื่อกี้ฉันลังเลว่าข้างล่างตรงป่ามันมีไฟอยู่ฉันก็เลยไม่ได้ตามเซเลน่าเข้าไป
Stargazing is not lonely, the illusion.
เอ๊ะอ่ะสักทีหนึ่ง โอ้เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตานี้ฉันรู้สึกว่าฉันเล่นเบิกบานมากเพราะว่า
I have my destiny at my fingertips.
ไม่ทันนะ เพราะว่ามันมีตัวล้วงน้อยค่ะตานี้นะคะนี่ฉันต้องกลัวต้องมีแค่อีเนี่ยอีตรงกลางนะคะ ส่วนอีบูโน่นี่บูโน่ปะวะบูโน่นี่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ออกมาสิพี่ เพื่อนเราน่าจะได้คิวแหละเนาะ เพื่อนตายว่ะแล้วบูโน่ไม่ตายอ่ะบูโน่อยู่ไหนอ่ะ
Only see the past.
เอ้าบูโน่ไม่ตายอ๋อบูโน่ไปอยู่ตรงกลางแล้ว
To reshape the future.
ข้อเสียของ Novaria คือ Novaria จะเข้าไปรับตีนแทนคนอื่นไม่ได้ Novaria คือต้องอยู่ไกลๆนะคะ เออ เน่ เมื่อกี้เหมือนจะโดนนะ แต่ว่า damage ไม่พออ่ะ ดูความตาเหล่นะ
A kind of blueness,
เอ๊ะ อ๋อเขาพุ่ง
boundlessness.
ก็เลยไม่โดน
And then it became me.
ตานี้ฉันคือแบบ เม้มปากมาก โอ้ย จะพาเข้าประตูมิติทำไมต้องการคิวเนี่ย ปล่อยออกมาสิ เร็วๆ แค่นี้เนี่ยค่ะ 6-0 แล้วไม่เคยได้จากการยิงหรอก
I have my destiny
<laughs>
on my fingertips.
เฮ้ย แต่ว่าฉันก็ยิงโดนอยู่นะ ก็ยิงโดนบ้าง ไม่มีช็อตแบบยิงสวยๆเลยเหรอวะ
The paths of life.
ป้า โอ้ เนี่ยค่ะ ต้องอย่างนี้นะคะ นี่ เป็นคิวแรกที่ได้จากการแบบยิงสุดระยะนะคะ ที่เหลือคืออะไรก็ไม่รู้ งงมาก แล้วตานี้เพื่อนคือบวกฉ่ำมากเลย ส่วนฉันเนี่ยคือเดินชิลมาก เพราะว่าไม่มีใครมายุ่งกับฉันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ 7-0 แล้ว
Stargazing is not
โอ้โห เขายืนนิ่งขนาดนี้ ฉันยังยิงไม่โดนเลย ความตาเหล่นี่มัน แบ่งใครไม่ได้จริงๆว่ะเรื่องนี้ อะปะ เฮ้ย จริงๆเมื่อกี้มันโดนนะ แต่ว่าโดนเพื่อนดึงเข้ามิติไปแล้วอะ นี่ เอาหล่อแทนก็ได้ โอ๊ย กระสือ เดี๋ยวเหอะ
Just another one of those stuck in the stars.
ป้า ไม่ทันนะคะ ลาดไม่ทัน <laughs> จะลาดเขาอีก
Just another one of those stuck in the stars.
นี่แน่ เห็นไหม damage ฉันก็แรงนะโว้ย แค่มันไม่ตายอ่ะ เพราะว่าหินมันอาจจะ อุ๊ย จริงๆ ควรจะยิงข้างล่างเนาะ ทำไมกูไปยิงข้างบนวะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ แล้วตานี้คือทิวแบบ เนี่ย โอ้ย ขนาดมัน stun เนาะ ชีวิตของ Novaria ใครจะเล่นตัวนี้คิดดีๆนะคะ ถ้าคุณยิงไม่โดนคุณจะแบบ อุ๊ย เมื่อกี้ damage ฉันแรงอยู่ ถ้าคุณยิงไม่โดนเนี่ย ตัวนี้จะกลายเป็นตัวไร้ประโยชน์ไปเลยอะแก ฉันน่าจะเข้าไปใกล้กว่าเมื่อกี้ เข้าไปใกล้มากกว่านี้ อย่า อยู่ไหน ยิงได้ไหม ปะ เออ <laughs> อ่ะ ไฟช่วยยืนรวมตัวกันเยอะๆหน่อย อย่างเงี้ยชอบนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเล็ง เรายิงไปที่กองไฟ แค่นั้นเลย เปี้ยง ไม่โดน จะได้อีกสักคิวหนึ่งก่อนเกมจบไหมแก ที่จะได้จากการยิง ขอยิงตัวหนึ่งได้ไหม ขอยิงตัว โอ้ย ทำไมมันถึกจังเลยวะ ชิบหายแล้วเพื่อนตายหมดเลย เพราะว่ามัวแต่ยิงไม่โดนอะ <laughs> ถ้ายิงโดนก็คง ไอ้พวกนั้นนะคงตายแล้ว หนูไม่ผิดนะคะพี่ คือตานี้คิวเราสูสีนะคะ แล้วก็แต่ว่าป้อมเรายังนำอยู่ นี่เปิดแมปก่อนมีใครในพุ่มไหมจ๊ะเอ๋ตัวเอง แอบยิงทีนึง ไม่มีคนล้วงโนวาเลียก็ยิงฟรี อุ๊ย นี่ถึกจังเลยวะ เป็นเพราะว่าฉันยิงระยะใกล้ด้วยแหละ แล้วก็หินระยะแบบนิดเดียว เปี้ยง อุ๊ย ไม่ถึง
The stars lit up a path for me and dimmed my own light.
อุ๊ย ข้างบนดีกว่า ข้างบนไฟเยอะ ป้าบ ขอแดงได้ไหมแก ขอแดง ไม่ได้ว่ะ ทำอะไรคะ โอ้ เนี่ย มาทิวด้ามันเร็วอะ นี่เคลียร์ ทำประโยชน์แป๊บนึงนะ ทำประโยชน์ให้ทีมก่อน
And then it became me. Shine for me!
เปี้ยง เออ ว้าย ข้างหลังใครมา ไปกันหนักๆเลยค่ะ ชอบค่ะ ชอบ ขอสักคิวนึงให้หนูได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งรีบจบนะ หนูขอคิวนึงแบบยิงสวยๆอ่ะ ปะ เอ้ย <laughs> โอ้ย คลิปนี้ก็จะเป็นเสียงฉัน ว้าย
Shining on the outside, yet dark within.
เฮ้ย ยืนวาร์ปอย่างนี้เหรอ มันเกินไปหน่อยนะ นี่ยิงซะเลย แน่จริงยืนวาร์ปอีกทีฉันจะได้ยิงอีก จะได้ยิงช็อตสวยๆนะคะ เปี้ยง ไม่รู้โดนคนหรือโดนหมานะ ไหน อยู่ไหนอีก เออ โดนหมาฉ่ำๆไปจ้า ไม่ต้องโดนหรอกคนน่ะ แล้วตรงนั้นนะคะ มีคนกำลังจะโดนหรือเปล่า นี่โดนคน อุ้ย มันก็ครึ่งหลอดเหมือนกันนะ ยิงระยะใกล้เนี่ย เพราะว่า late game แล้วป่ะ
Lost in the stardust.
โอ้ย เพื่อนจ้ะ อุ๊ย มาเต็มเลย นั่นแหละค่ะ ยืนอยู่อย่างนั้นนะคะ ชอบค่ะ ชอบ ไม่ต้องเล็งอย่างเงี้ย ฉันชอบ มันช้าเหลือเกินเนี่ย โอ้ย ทำไมไม่ได้คิวเมื่อกี้วะ อ้าว ได้ด้วยเหรอ อ้าว สรุปฉันได้เหรอ <laughs> ได้ด้วยการยิงใช่ไหม ได้ด้วยการยิงหรืออะไรวะ แต่ว่านั่นแหละนะคะ ก็จบแล้วนะคะ โดยที่ฉันไม่ตายเลยนะคะ แล้วก็ อย่างน้อยฉันก็พูดได้ว่าฉันยิงตายไป1ตัวแล้วกัน อ่ะ <laughs> ในบรรดา8คิวนี้ตายไป1 อุ๊ย เดี๋ยว กูเล่นอย่างนี้กูได้ MVP ด้วยเหรอ <laughs> นี่นะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าต่อให้เราตาเหล่นะคะ แต่ว่าเราสวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีสิทธิ์ได้ MVP เพราะฉะนั้นคนยิงไม่แม่นนะคะ ตาเหล่เนี่ยไม่ต้องท้อไปนะคะ ดูฉันเป็นตัวอย่างไป กูได้ได้ยังไงวะ โอ้ยตายแล้ว ก็ จบไปแล้วกับการเล่นโนวาเลียนะคะ นี่ 8-0 ไม่ตายเลย ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะตาเนี้ย แต่ว่านั่นแหละ ในที่สุดฉันก็ได้คลิปสักทีนะคะ สวยๆ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย อุ้ย damage เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย